ทุกคนนี่คือเหตุการณ์ที่รีสอร์ททั้งหลังโดนน้ำซัดไปเลยนะคะ ล้มแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะ เหตุการณ์รุนแรงนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านค่ะ นอกเหนือจากที่จังหวัดน่านเนี่ยก็ยังมีอีกหลายพื้นที่เลยนะคะ ที่น้ำท่วมหนักขนาดนี้ อย่างเช่นจังหวัดเชียงราย โคราช พะเยา คือเหนือกับอีสานตอนนี้ฝนตกหนัก โอ้ทุกคนบางคนเนี่ยไม่สามารถติดต่อกับใครข้างนอกได้เลยนะ เพราะว่าไม่มีที่จะอยู่สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี อ่ะตอนนี้ก็คือฝากท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมไปถึงคณะรัฐมนตรีทั้งหลายด้วยนะคะเซตตัวกันเสร็จแล้วหรือยัง เมื่อเซตตัวกันเสร็จแล้วช่วยกรุณาหันไปมองชาวบ้านนิดนึงนะคะ ก็มีหลายคนบอกว่าจังหวัดพะเยาก็หนักนะ จังหวัดพะเยาก็คือพื้นที่ของคุณธรรมนัสจังหวัดของคุณสันติ สันติพร้อมพัฒน์จังหวัดเพชรบูรณ์น่ะฝากด้วยนะคะท่าน ช่วงที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี ครั้งนั้นก็คือน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่ นี่ครั้งนี้นายกอุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี เจอปัญหาแรกก็คือน้ำท่วมเหมือนกันเลยอะ ฝากทุกท่านด้วยนะคะ ได้ข่าวว่าตอนนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัย ลงพื้นที่แล้วก็ทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีอยู่ ใครมีพี่น้องหรือมีข่าวคราวที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือแล้วก็อีสาน แจ้งข่าวกันมาหน่อยนะคะ ว่ามีพื้นที่ไหนที่ลำบากและต้องการความช่วยเหลืออีกบ้าง